โอ้ โอ้บ่หาตัวใหญ่ควายมึง เออมันมาใหญ่เออมันมาใหญ่ว่ะอันนั้นติดทั้งปืนเลยน่ะปลาตะเพียนน่ะ ปลาตะเพียนติดทั้งปืนฮะตัว
เอาตัวใหญ่ก่อน
แน่ จะไปไหนได้
ก็ดีจะตายอ้น
มันก็หลังน้อยเดี๋ยวนะ
แม่น เออถ้าแล้วติด เรียกอะน้องไข่อะ2 โลเกินกันนะมันเมินไหนได้น่ะวันเหมาออกสำหายต้องหมด มาเตจำเฮาเอง
อ๋อปลาตะเพียน
ตะเพียนสวยๆ เอาตัวที่มันทำก่อนเอาตัวที่มันทำก่อน
ตัวนั้นงาม
อันนั้นตาหนุ่มเนี่ยน่ะ
ลูกขวางเลยวะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมวันนี้เฮามาบอจังกิโลนะครับที่เฮาลงคลิปไปตะวานะครับวันนี้เฮามาบอจังกิโลเดี๋ยวมาลุ้นกันดูเฮาจะได้สักกี่กิโลครับผมสักครู่ครับ แล้วนิน นิน
ว้ายตะเพียนงาม
ป่านินโบ เดี๋ยวเอาตัวห้อยนี่ก่อนตัวห้อยนี่ก่อน กระเม็ด40
ปลาเครื่องบินด้วย
อันนี้ปลาอย่างนี้ อันนี้ปลาอะไรจ๊ะ ถ้าเสียงตังมันแบบจะได้ปลา โอ้ยรอบนี้มันนัก เออตกเลยเว้ย
ตากี่เซนนี่จำไหม
10 เซนจ้ะ10 เซน
ปลิมนี่ ไปละ
ปลิมละร้อยปลิมละร้อย
ว้าว
เอาแล้วไปแห่งหนึ่งหู เรียบร้อย
เรียบร้อย
แน่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เนี่ยจริงมาไหนนี่แหละจำได้นะ
<laughs>
ใหม่ๆได้เนาะ
ไม่อยากเอาชีวิตไปเสี่ยงเดี๋ยวจำมันจะพูด
เขาจำใหม่ๆนั่นแหละเอาวันนี้นะ โอ้จีน่าจับมันไปแล้วนะ
ใหญ่
นี่มันอยู่มันอยู่ มันอยู่วะ เอาคนซื้อ800ซื้อจาก300เดินน้ำมัน200อันนี้มานี่ปะทุกมันอยู่เนี่ยแน่นอนจำนั่นแน่นอนครับ
มาเอาชีวิตจำน้อยๆนี่ไปเสี่ยงแล้ว
วันนี้สอยลาวหมด
อันนี้ปลาสอยดาวค่ะ
ว้ายปลายังกระโฮกระโฮ
กระโห้น้อยคอยรัก
ตัวมอก2 โลเนี่ยเนาะ
ตะเพียน40 บาทเจ้าถ้าใส่น้อยอย่างอี25เจ้า
ใส่น้อยแบบไหน
เนี่ยนี่ไส้ในจับนี่คือไส้น้อยเจ้า
ถ้าใหญ่ก็คือใหญ่ไปเลย
ใหญ่ก็คือไส้กิโลขึ้นไป
โอเค อุ้ยอย่างอ่ะ
ปลากระโฮค่ะ
แอล เอ้าพอแอลกะ
กระโห้น้อยคอยรักที่เหลือ9สอยดาวนะคะ
กระโฮ50อะ ตัวน้อยติดหัวดีเลย
เจ้าเขาใจ10 เซนอ่ะเจ้า
มีไข่อยู่ก่ะ
ไข่อยู่เจ้า
ถ้ามีไข่เอาเลย
ชอบกินไข่ป่าเจ้า
ใส่กินจะกินให้หน้าลายไปเลย
เอาคืนเสีย
ไปต้องไปจ้างอ่ะ
หวายรอบนี้มีตัวเดียว
โอ้ถ้าจะอี้ก็หมออยู่กะ
โลไปนี่
ว้ายตกพอดี
ถ้ารุ่นนี้หมอเหรอ
สวยสวยสวย เอากล่องไว้นี่เลยก็ได้ เอาไปนักกำ200-300 โลก็ได้
โอเคตามนั้น
ไปยังไปยังไปยัง
โอ้ปั่นนิ้นรุ่นนี้แฟนอยู่เนาะ โอ้จ็อกเกอร์มาพ่อ
ปลาเครื่องบินด้วย
น้องดูดมาทำไมอ่ะน้องดูด ปลาดูดนี่ทำลายครับทำลาย
โอ้
ปล่อยป่าหลายหลุมเนาะ
มันเกิดแม่แพ้ลูกกับตัว ป่านี่ปล่อยหลุดเดี๋ยวนะหลุดใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วนี่มันเกิด อัน
เออ
นั่นแน่นั่นนั่นแน่
เออเออโอ้เออ หมออยู่
ปลานิ้นใหญ่ด้วยก็
ดูไส้ป่าเหตุก่อน
จับเจอจับหน้าโน้
อยากจะจับนาโนมา เน็ตอะไรเนี่ย รถเราไปกินลูก ไป โอ้รุ่นนี้หมอกา อีกา
อีกาเหมาะขนาด
ทอดแสงนี่พี่ อยู่ในประเทศไทยกัน ต้องไปตั้งแดนนี่
ต้องหยิบปุ่นถ่ายมาเนาะ
ต้องย้อนแสง
เอาไอ้หนุ่มเอาแป้งก่อนนะ
อย่ามาดูกับว่า
ปลาลิมปลาลิม
ออโต้ตัว
ปลาลิม
ไหนใครได้ปลาลิมตั้งไหน
บุหรอไอ้หนุ่มมาแล้วกลับ
ยังบ้าของยังไม่ยังนะบ้า
<laughs>
ปลานินครับไซโลไซโล
เอาปากหัว ฮะปากหัว โอ้50อ่ะ
พอขาเลิกว่า
เอาลาบไอ้น่าเอาลาบปลากระโหเอาลาบ
วันนี้มันนิสัยดีเลยมันแบบโรถจับมัน
เห็นละหนึ่งตัวเห็นละสองตัว ไว้รอบนี้ทำไมเป็นไซส์นี้อ่ะ
อีกแป้ละ หลาตั้งแต่ฟ้า
น้องเอาว่าปากโอ้ ไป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 เอาไปไปไป
เห็นแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวได้ตัวเดียว
มัน ไปยาวแต่ได้ห้อยพอแล้วห้อยแล้วนะ
เขาเหนื่อยแล้วหนาวอ่ะ
นั่น
เอาละมีโดดมีโดดมีโดด เอาละครับเอาละครับ
เจอกันที่การนั่งจำของมันละ
เจอกันที่ตลาดน้ำจำครับ เอา
ตัวไล่โซดเขาไปซื้อป่าอยู่นี่ก็ได้หรอ
เอาออกยากเลย
อยากช่วยหน่อย
มาละมาละปลาอะไรไม่รู้เนอะ
มันคือปลาอะไรครับมันคือปลาอะไรครับ
อันลิ้นเบย
กระหัวน้อยพลอยรักนั่นเอง
โอ้โห
อ้าวลองสัมพันธ์เขาแล้ว
สบายมากรุ่นนี้สบายมาก
เดี๋ยวเขาปอแล้วนะเขาจะเอาอ่ะ เดี๋ยวไปแบ่งกันนะ สาวโลอ่ะ
จำก่อนนะ
ก็หู้ก่อน
ว่ามันซื้อน้องเงี้ยลูกพี่น้องมอง
วันเดี๋ยวเก็บใส่กระมังทีหลังก็ได้ครับ นั่นแหละเห็นแล้วหนึ่งตัวปลาอะไร มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
อยู่สูงแล้วตักยากเลย
เจ้า
เอาละเอาละสวยงามมากว้าย ปลากระโห้เลยมาก้าอ้วน
ปลาบึกอ่ะ
ปลาบึกปลาบึกปลาบึกน้อยปลาบึกน้อย
โอเค ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออปลาบึกเออปลาบึกปลาบึกปลาบึก
พูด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 
ไปว่าอ่าน
ปลาบึกอ่ะ
โอ
ปลาบึก้ ปลาบึก
ใหญ่
ปลาบึก ปลาบึกโลโลด้วย
60 บาทครับ
จ้ะ
ๆว้าย ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออคือมันหวานไปเลยคือมันหวานแล้วก็ลากจำขึ้นเอา
ถ้าวันนี้จบละ ถ้าวันนี้จบละไก
ต้องการตัวช่วยต้องการตัวช่วย
เร็วๆ มาช่วยกันตัก ลงไปในน้ำลงไปในน้ำอย่าดิลงไปในน้ำเอาที่ตักไปตัก
ลงไปตักเลย
ตักหัวมันตักหัว
เดี๋ยวเร็วเชื่อไปตัก เอาบอกเด้อ ปลาบึกนะเอาบอกเด้อ
ตักหัวเลยตักหัว
เอาละกัน เอาหอย
เฮ้ได้แล้วเฮ้
เอาหอยเจ๊ก่อน
ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวจะตาย
แค่หรอก
จำของแท้ว่ะ
ประมาณสัก30 โลมีอยู่ก้าเนี่ย
ถึงสาวกิโล
สักกว่าโลอยู่อีก
สาวปลาย30น่าถึง
เนี่ยห้อยนี่ได้แล้วเนี่ย เจ้าไปงมแล้วน่ะ
ขึ้น
ไปอยู่ไหนหนูอยู่ไหนบอก
ไปแหละขายไม่การแล้วเหรอ
พี่อ่ะน้องลง
ขายแล้วชาแล้วไม่ได้ขาย
โอ้โคตรใหญ่อยู่เนอะ
หายาก
หายาก
ใจแล้วมันใจถ้าคนหาซื้อยาก ขายเป็นตัวใครก็มาซื้อนี่เป็นล้มนี่
ตัวนี้ถุงเนี่ยปลาข้าวตัวเจ้าก้า
ปลาข้าวตัวเจ้าตัวพันสองกันนะ
อันนี้หลายโลอยู่แล้วเนี่ย
ตัวเนี้ยเกี้ยเข้าจากปะหูไผ่
มีตัวใหญ่กว่านี้ทางอยู่นะ
ปลานี่นะมีอยู่เหรอ มาเอาเลยเอาเลยให้เจ๊กำอันนี้มาเอาเลย
เย็นเลยสักกำนี่เขาไม่ได้เนี่ยเขาทำเรือนี่
ปล่อยเลยกันก้าวเนี่ยออกเลยให้กำไว้แล้ว เออนั่น
บอกกันแต่บอกกันแต่ มา
โอ้โหจะไม่
มันเงียงเลย
ตกหน้ามิ
เงียงสะบัดปักงามขาเหมือนกัน
งามขากระแจ
ไม่ใช่ปลาบึกอย่างนี้
กำหางมันค่ะไอ้ใส่ถุงมือกำหางมันอ่ะ
มันติดเงี่ยงมันอะติดนั่นอะ
รถเนี่ยได้จำเนี่ย
มันอยู่ที่ปลายสปริงมัน ถ้าตัวนี้ถ้านิ่มนิ่มเหมือนจะแบบไปปุ๊บ ถ้ามันแข็งปุ๊บไปเลยมันต้องอยู่ที่คนเล่นเลยนั่นแหละ
เข้าหลังปุ้นสักกำเนาะ
นี่เป็นก็ไม่นี่เป็นก็ไม่ตัวนี้
ฮะ
ไม่เกี่ยว
เข้าหลังไอ้ลงกำเนาะ
มันเกี่ยวถ้ามันจังยากเล่นเหมือนก็เล่นเบสนั่นกันเหมือนเล่นเบสนั่นกัน ก็เหมือนกันมองไปหน้าไม่ไปมันเขาต้องค่อยๆเล่นมันให้ไปปุ๊บ จังหวะปุ๊บมันไปถ้ามันเข้า
น้องไข่ถ้ามีอย่างอิ่มให้เนาะ
โลร้อยวะ พอเลยกันเก้าเลย
มองแล้วที่บ้านนี่ยัง
กำหาง
ถ้ามันไปโทรหา
กำหัน
โอ้ใช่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 
ปล่อยเลยกันเก้าเนี่ยไม่ต้องห่วงมันหรอกไอ้กำมันเลยเนี่ย เจ็ดถ่ายแล้ว
ระวังระวัง
ตก
อ๋อ
ลูกค้าไปลูกค้าไป
ถ่ายครับถ่ายครับอีกอะ ผลงานวันนี้
ฮะ
โอ้ยหน่อยกะถ่ายน้องด้วยกะ
ไส้สาวครับไส้สาว
โอ้เก็บไปบนแล้วอยู่ใกล้
เอาอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวไปหาเพื่อนมาให้ สู้ๆครับ
ตะเพียนตัวเดียว สงสัยหัวมันขำจับมันลิ้นนะเนาะ
นั่นใหม่หกใหม่ ตาเจ็ดเซนหกอันใหม่หกก็นี่ เพิ่งมันไปออกแบบเพิ่ง
เดี๋ยวผมบึกอ่ะ
มันใหม่นั่นกันเนี่ยใหม่หกกันนี่
เอาบึกอ่ะ เอาละเอาละสวยละโอ้เบาสักอย่าง
เออ
ปลาอะไรปลาอะไรปลาห่วมกะ ปลานิ้นใหญ่อะ
เอา ไหนเอาครับป่าบึก
คนได้แล้วเหรอ ไอเอจะเอาจ้ะไอเอจะริวอ่ะ
หลังก็ดีได้โอ้ใครเต็มต้อง
เอา
งั้นปล่อยเลยก็ได้
ห้ามปล่อยช้างแล้วห้ามปล่อย
เออ จ้างและจ่ายเห็นจบ
อันนั้นก็เดี๋ยว570เดี๋ยวคือไอ้ ลูกเดี๋ยวก่อน